เป็นดราม่าในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับว่าเสาไฟฟ้า หกสิบ ต้นกลางเมืองเชียงใหม่กว่า เก้าล้านแปดแสนบาท มันแพงไปไหม และมันสวยหรือเปล่าครับ หลังจากที่สสของพรรคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ได้แชร์ภาพเสาไฟฟ้าประติมากรรมแบบใหม่ที่ถูกนำไปติดตั้งสองฝั่งทางหลวงชนบทชมสองศูนย์สองห้าหรือว่าถนนรัตนโกสินทร์ตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็เปิดเผยรายละเอียดสเปคของเสาไฟฟ้าพร้อมกับราคาจัดซื้อจัดจ้างนะครับว่าเสาไฟฟ้า หกสิบ ต้นนี้ใช้งบกว่า เก้าล้านแปดแสนบาทชาวเน็ตก็บอกว่าดูยังไงยังไงมันก็ไม่สวยนะครับดูล้าสมัยบางคนก็บอกว่าทำไมไปปักเสากลางฟุตบาทแบบนี้กีดขวางทางเดินบางคนก็ถามว่ามันแพงไปหรือเปล่านะครับราคาขนาดนี้ท่านผอ.แขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่ก็ให้ข้อมูลนะครับว่านี่มันเป็นโครงการปรับปรุงถนนที่ไฟฟ้าเนี่ยชำรุดเสียหายงบประมาณนั้นก็รวมไปถึงระบบไฟฟ้าด้วยนะครับไม่ใช่แค่การตกแต่งอย่างเดียวนะถือว่าใช้งบสมเหตุสมผลครับส่วนประเด็นการออกแบบประติมากรรมที่ถูกตั้งคำถามเนี่ยก็บอกว่าจริงๆตั้งใจให้มีเสาไฟฟ้าที่สวยงามตามแบบล้านนาสอดรับกับแหล่งท่องเที่ยวส่วนกรณีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมจุดวางเสาไฟไปอยู่กลางฟุตบาทนะเป็นการวางไว้จุดเดิมที่มีการถอดยกเสาไฟต้นเก่าออกไปนะก็คือวางไว้จุดเดิมที่มันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนั่นเองครับ